ผมชื่อไอที เรียกสั้นๆว่าที ทุกคนอาจสงสัยว่าผมมาทำอะไรที่นี่ พี่ชายของผมเรียนจบ Food Science จากมหาลัยแห่งนี้ พี่ของผมจึงแนะนำสาขานี้ให้ผมรู้จัก เพื่อจะนำไปต่อยอดและช่วยธุรกิจที่บ้านครับ
ฉันชื่อบิล ที่บ้านของฉันมีธุรกิจส่งออกผลไม้ ฉันจึงอยากหาวิธีต่อยอดธุรกิจที่บ้านเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของฉันค่ะ
ขอโทษนะคะพอดีหนูสนใจสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะคะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ไหนบ้างอะคะ
หนูโชคดีมากๆเลยเนี่ยที่เจออาจารย์พอดีเลยนะครับอาจารย์ดูแลหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารพอดีเลย หนูสนใจข้อมูลด้านไหนเอ่ย
ด้านการเรียนนะ
ด้านการเรียนเนื้อหนูอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ม.6 แล้วค่ะอาจารย์
กำลังจะเรียนเข้าในมหาวิทยาลัยใช่ไหมแสดงว่าหนูอยากรู้ข้อมูลเพื่อประกอบตัดสินใจในการเรียนใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ
โอเคนั้นเดี๋ยวจะอธิบายเนื้อว่าเนี่ยไอ้หลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารของเราเนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้างที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเนอะโอเค สำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะครับก็จะเป็นหลักสูตรที่เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับคำว่าวิทยาศาสตร์ประยุกต์คืออะไรเอ่ย คือนิสิตนะครับจะได้เรียนวิชาพื้นฐานนะครับในชั้นปีการศึกษาที่ 1 ทางด้าน ชีววิทยา ฟิสิกส์เคมีนะครับซึ่งเนื้อหาที่นิสิตจะได้เรียนนะครับก็จะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องมาจากชั้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับแต่เมื่อนิสิตเรียน ในปีชั้นสูงขึ้นนะครับตั้งแต่ปี 2 ปี 3 ปี 4 นะครับนิสิตก็จะได้เริ่มเรียนนะครับรายวิชาที่เป็นสาขาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารของเรานะครับโดยเฉพาะชั้นปีที่ 3 แล้วก็ชั้นปีที่4นะครับซึ่งจะมีเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจงทางด้านสาขาวิชาเราค่อนข้างเยอะเลยตัวอย่างเช่นนะครับรายวิชาการประกันคุณภาพอาหาร นะครับรายวิชาจุลชีววิทยาทางอาหาร เคมีอาหาร การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเป็นต้นนะครับซึ่งรายวิชาต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะได้เรียนทั้งในภาคของทฤษฎีและก็การปฏิบัติอย่างจริงจัง รวมทั้งนะครับเมื่อนิสิตเรียนในชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 4 เราจะมีรายวิชาเลือกเฉพาะเจาะจงสำหรับนิสิตเลือกเรียนและสามารถใช้ไปประกอบอาชีพทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารได้อย่างจริงจังตัวอย่างเช่นรายวิชาเบเกอรี่ รายวิชาเครื่องดื่ม นะครับพวกนี้นิสิตสามารถจะเรียนและปฏิบัติได้อย่างจริงจังแล้วก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้จริงเลย โดยในปีที่ 4 ของภาคเรียนที่ 2 นะครับจะเป็นช่วงที่นิสิตจะต้องออกไปฝึกปฏิบัติสหกิจศึกษาเป็นระยะเวลา 4 เดือนเต็มซึ่งนิสิตนะครับก็จะได้ฝึกการทำงานจริงๆในสถานประกอบการหรือโรงงานทางด้านอาหารอย่างจริงจังเลย นะครับซึ่งตอนนี้เราก็จะเป็นการนำความรู้ที่เรียนมาทั้งหมด 4 ปีมาใช้ในการทำงานอย่างจริงจัง นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆนักเรียนคนใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะศึกษาต่อในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะครับ สามารถมาเรียนที่นี่ได้นะครับที่นี่เรียนทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับอีกทั้งนะครับ เมื่อจบไปแล้ว อาจารย์เชื่อมั่นเลยนะครับว่าเรามีอาชีพรองรับในการทำงานนะครับนิสิตไม่ตกงานแถมนะครับในหลักสูตรของเราเองเรายังมีรายวิชาบางรายวิชาซึ่งสอนนะครับในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการให้กับนิสิตสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงๆนะครับเรามาเรียนกันที่นี่นะครับที่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารมหาวิทยาลัยนเรศวร นี่ไงที่อาจารย์บอกครับน้องที่เขาสนใจจะเรียน
อ๋อ
food science กับเรา เนอะยังไงอาจารย์จะรบกวนเล้งนะครับพาน้องไปดูห้องเรียนนะครับแล้วก็ไปดูห้องปฏิบัติการของเราว่าเขามีการเรียนการสอนยังไงบ้างนะครับเพื่อให้น้องได้รับข้อมูล
ได้ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอโทษนะครับ พอดีผมอยากรู้เกี่ยวกับสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารครับต้องไปติดต่อที่ไหน
อ๋อพี่อยู่สาขานี้พอดีเลยเดี๋ยวเราไปกับพี่เลยก็ได้
นี่ครับ
แล้วนี่มาจากโรงเรียนอะไรอ่ะ
เส้นโยครับ
ทำไมถึงอยากเข้าสาขานี้อ่ะ
ที่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเลยอยากเอาไปช่วยที่บ้านครับ
อืมดีเลยดีเลยเดี๋ยวพี่พาเราไปกัน
เอ้ายาหยีไปไหนอ่ะ
อ๋อคือน้องคนเนี้ยมาติดต่อเกี่ยวกับสาขาเราเขาเลยจะพาไปดูตึกภาคอ่ะ
เหมือนกันเลยเนี่ยอาจารย์ก็ฝากน้องคนนี้มาเหมือนกันเขาฝากยาหยีไปหน่อยได้ไหมพอดีเขามีอาจารย์ให้งานเขาต่อ
ได้ได้เดี๋ยวเราไปกับพี่เลยนะ
ไปกับพี่เขานะ
ได้ปะเจอกัน
ครับครับ
ก็อันนี้ก็เป็นตึกแรกนะเป็นตึกนวัตกรรมอาหารเนาะก็จะเป็นหนึ่งในตึกของสาขาเรา นี่เลย ก็สำหรับเครื่องแรกนะก็จะเป็นเครื่อง extruder ใช้ในการทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับขนมขบเคี้ยว
เครื่อง High Pressure Processing ใช้สำหรับทำลายเชื้อจุลินทรีย์หรือเอนไซม์ โดยอาศัยความดันสูงและไม่ใช้ความร้อน เพื่อลดความเสียหายของ Heat Sensitive Food Components เครื่อง Retort Pulse ใช้สำหรับแปรรูปอาหารด้วยความร้อน เพื่อฆ่าเชื้ออาหารซึ่งบรรจุในภาชนะที่ปิดสนิท สามารถฆ่าเชื้อได้ทั้งอาหารกระป๋อง ขวดแก้ว หรือถุงทนความร้อนสูง โดยใช้อุณหภูมิสูงกว่า 100 องศาเซลเซียส เป็นอุปกรณ์สำคัญในการผลิตอาหารกระป๋อง
ก็สำหรับเครื่องนี้นะก็จะเป็นเครื่อง HPLC เราก็จะใช้แยกหรือว่าวิเคราะห์สารประกอบที่เราสนใจ เครื่องนี้นะเราก็จะใช้สำหรับการวิเคราะห์ไขมัน
โหกว้างเหมือนกันนะครับเนี่ยมีอุปกรณ์มากมายน่ามาเรียนมากเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ น่าเรียนมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่พามาในวันนี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่เนาะโอเค